ต่ายชุติมาตอบตรงตรงรีเทิร์นทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีพ่อขอลูกไหม เรียกได้ว่าที่ผ่านมาทำเอาหลายคนก็สงสัยในความสัมพันธ์ของต่ายชุติมากับว่าที่นายกคนที่สามสิบ อย่างทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ที่พักหลังๆสังเกตเห็นว่าต่ายมักจะโพสต์แชร์ support ทิมตลอด รวมถึงโพสต์รูปหวานในอดีตและในบางเวลาต่ายก็โพสต์คลิปลง ไอ จี Story ซึ่งหลายคนจับสังเกตจากคลิปถึงลักษณะนาฬิกา ลักษณะเสื้อผ้าบุคคลในรูป คล้ายๆกับที่ทิมใส่ในชีวิตประจำวันหาเสียง ล่าสุดต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดใจในรายการแย่งซีน ในชื่อ อี พี ถ้าคิดจะรีเทิร์นพิธาก็ทำได้ปะถึงเรื่องราวที่หลายคนสงสัยอย่างหมดเปลือก งานนี้เจอเซอร์ไพรส์ต่ายโชว์แหวน มีผู้ชาย ขอแต่งงานรอบสองแล้ว เด็กอายุเจ็ดขวบเข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อแม่ เข้าใจเราบอกสอนเข้ามาตั้งแต่ สองถึงสาม ขวบ ตอนนั้นก็จะเป็นอารมณ์อยากให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันนะ ช่วงเวลานั้นที่น้องยังเด็กก็จะบอกว่าคุณพ่อต้องทำงาน คุณแม่ต้องทำงานการจะพูดอะไรเราปรึกษาคุณหมอตลอด เพราะเราไม่อยากให้เกิดแผลสำหรับเขาในวัยเด็ก เพราะมันจะแก้ไม่ได้ก็เลยปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าควรจะอธิบายแบบไหนถึง เหมาะสมที่สุดในแต่ละช่วงวัย คุณพ่อมีความห่วงลูกสาว เขาก็จะมีความห่วงตอนเด็กๆบอกลูกไม่ต้องแต่งงานหรอกเขาเป็นคุณพ่อที่โรแมนติกกับลูก วันวาเลนไทน์เขาจะซื้อดอกไม้ให้ลูกทุกปี มีมาฝากแม่บ้าง ซื้อให้แค่ลูกค่ะ เขาได้บอกไหมว่าหนูฝากเอาไปให้หมามีด้วย เคยมีมา เป็นคำพูดปะป๊าคิดถึงก็มีมานะ เราก็เอ๊ะพูดเองหรือเปล่า ฝากลูกมา ใช่ ภาพครอบครัวพร้อมหน้าให้เห็น เจอตามเทศกาลมากกว่าก็จะมีช่วงวันเป็นคริสต์มาสวันเกิดพี่พิมมันอาจจะเริ่มจากที่น้องพี่พิมอยากทานข้าว พร้อมหน้าพร้อมตาก็จะหาจังหวะโอกาสที่เหมาะสมมาเจอกัน คิดยังไงบ้างที่ตอนนี้คุณพ่อฮอตมาก เป็นที่หมายตาของสาวๆ เป็นสามีแห่งชาติไปแล้วในตอนนี้ ก็ยินดีกับเขาด้วย มันทำให้เราอยากขยับ ไม่เพราะคนใหม่มันดีกว่า กับเรื่องที่เราแชร์รูปชุดแต่งงาน สืบเนื่องจากที่มีด้อมแต่งงานไงกับพี่ทิม แล้วไม่ได้ใส่สติกเกอร์ปากคว่ำนะ ใส่สติกเกอร์ยิ้มมุมปากรูปมันก็อยู่ในความทรงจำเราอยู่แล้วเป็นความทรงจำที่สวยงามแล้วพอดีมีด้อมแต่งงานก็แซวด้อมเฉยๆแซวค่ะ ไม่ได้ห่วงอะไรโอกาสจะกลับมาคืนดีขอบคุณที่เชียร์นะคะแต่ตอนนี้เป็นสถานะพ่อแม่ของลูกก็ happy อยู่แล้ว ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอกรรมยังไม่หมดกันเราก็ต้องมาชดใช้กันอยู่ดีมันปิดกั้นได้หรอกรรมไม่ได้ ไม่อยากเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งไม่ไม่มันเหนื่อยไปมันไม่ใช่ feel เราเลยเราเป็นแนว introvert เก็บตัวอยู่บ้านชอบ look แม่บ้าน หมายถึงเขาเขาชอบ feel แม่บ้านเราก็เป็นในบางเวลาทำกับข้าวอยู่บ้านไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเงียบเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจา ห้ามพูดอะไรที่เป็นความประทับใจของเราที่ยังเก็บไว้ระหว่างเขา อัญญประกาศคู่ขาเป็นคนคลั่งรักไงเขาจะชัดเจนลงรูปคู่กับเรา นี่คือความประทับใจเพราะว่าความชัดเจนทำให้ผู้หญิงมีความ ปลอดภัยในความรู้สึกว่าเขาไปไหนรายงานตลอดหาเสียงที่ไหนรายงานตลอดไม่ใช่ตอนนี้ เรื่องของหัวใจของเราตอนนี้เป็นยังไง ปกติจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่มีคนมาจีบนะถ้าเจอกันมันก็จะคลิกกันเองมากกว่าไม่ได้ต้องมาตามจีบ คนที่จะใช่ต้องอยู่ที่ความลื่นไหลในการคุยด้วยสมมุติถ้าเขาเป็นคนหล่อมากรวยมากแต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไร ก็ไม่คุยนะมันต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุยอยากจะรู้จักเขามากขึ้นมันก็จะคุยกันไปเองก็ไม่เชิงว่ามีสเปค แต่ถ้าเจอแล้วชอบก็คือใช่เลยอนาคตมี plan จะแต่งงานจริงๆมีคนขอแต่งงานแล้วนะแต่ปิดไว้ก่อนไม่เล่าเล่าเล่าไม่นาน เมื่อปีที่แล้วเขาก็คุกเข่าแต่แหวนผิดไซส์ก็เลยใส่นิ้วอื่นรู้สึกยังไงเราอยู่ดีๆของเราแต่มีคนชอบเอาเราไปแซะไปพูดว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่ควรหน่อย อย่างบนเวทีดีเบตการเมืองได้เห็นคลิปนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่ในวงการบันเทิงมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติที่คนพูดถึง แต่เวทีนั้นไม่น่าได้มันอาจจะผิดเวทีฟังแล้วอยากฟาดมันอยากฟาดมันมากถ้าพูดเรื่องจริงไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ส่วนใหญ่จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วกันที่เอ้า ไม่รู้แล้วจะพูดทำไม รู้ไม่จริงแล้วเอาไปพูดเห็นแล้วแบบดูมั่นใจมากก็จะแบบเจอเนอะ